ครับสวัสดีครับผมดาบธีภาค 7ครับ วันนี้ ผมก็จะมาพูดถึง ประสบการณ์ของผม ที่ เกี่ยวกับวัตถุมงคล แล้วจะบอกที่ไปที่มาเพราะว่า ผมนั้น ศรัทธาในองค์ วัตถุมงคลไทย แล้วก็ อยากรู้ เรื่องพุทธคุณ ฉะนั้นที่ไปที่มาของผมเนี่ยผมจะเล่าให้ฟังว่าการที่ว่าผมชอบวัตถุมงคลเนี่ย ผมเคยพูดไปหลายครั้งแล้วว่าผมเนี่ย เมื่อสมัยเด็กก็สนใจเรื่อง วัตถุมงคล ปาฏิหาริย์ของวัตถุมงคลไทย อยากจะรู้ อยากจะเห็น โดยเฉพาะคุณบิดาผมคือเตี่ยผมเนี่ย ก็ได้เล่าให้ฟังมาตลอดแล้วเขามีประสบการณ์ เกี่ยวกับแขวนพระแล้วก็ไปผ่าฝี แล้วก็ผ่าไม่เข้าหมอก็เปลี่ยนมีดอยู่อย่างนั้น มันก็ทำให้ผมเนี่ยปลูกฝังเด็กคนนี้ปลูกฝังมาตั้งแต่เด็ก แล้วก็อยากจะรู้ว่าสิ่งเหล่านี้ มีจริงหรือไม่อีกอย่างหนึ่งอ่ะ ไอเราก็ไปเที่ยวงานวัดก็ไปเจอคนที่ถูกแทงไม่เข้า มันก็เลยสร้างประสบการณ์สร้างแนวคิดสร้างความคิดให้ผมเนี่ยอยู่ตลอดว่า สิ่งเหล่านี้สิ่งดีๆเหล่านี้ของวัตถุมงคลเนี่ยปาฏิหาริย์ยิงไม่เข้าฟันไม่ออก ซึ่ง ยิงไม่เข้า หรือว่าคงกระพันชาตรีเนี่ยไอเราก็อยากจะมีอ่ะแต่ว่าเราก็ไม่ได้ไปเป็นนักเลงหรือก็ ไม่ได้ว่าไปรังแกใครก็อยากจะมีสิ่งเหล่านี้มาคุ้มครองตัวเองอ่ะ ผมเชื่อได้ว่าคนที่ ศรัทธาพระศรัทธาวัตถุมงคลไทยเนี่ยผมเชื่อว่า ทุกคนเนี่ยต้องการให้วัตถุให้ตัวเองนั้น แคล้วคลาดปลอดภัยคงกระพันชาตรีเมตตามหานิยมหลายๆอย่าง ที่ได้ฟังมาฉะนั้นผมเนี่ยเมื่อสมัยเด็กก็เป็นนักเรียน ก็ที่เอา พระเนี่ยมาเข้าปากปลาช่อน เอามาฟันโอ้ยอยากจะรู้อยากจะเห็น ให้น้ากินว่านบ้างเอาตะปูตอกบ้างอะไรบ้าง แล้วก็มีพรรคพวกผมอยู่คนก็ชอบอย่างเดียวกันนี่แหละแต่เป็นลูกพี่รุ่นพี่หลายปี คนคนนี้ถ้ามีพระดีก็จะกำไว้ที่มือ นะมีว่านดีก็จะเคี้ยวกิน พอเคี้ยวกินได้ทีก็เอามีดเนี่ยมา เฉือนเนื้อตัวเองโอ้โห มันก็มีเข้าบ้างไม่เข้าบ้างพอเข้าผมก็ต้องถีบจักรยานพาไปเย็บ พาไปรักษาซึ่งมัน ศาสตร์ตรงนี้มันเป็นศาสตร์ความเชื่อมันแล้วแต่บุคคล นะฉะนั้นที่มา การลองพระอะไรเนี่ยต้องขอโทษด้วยว่าคุณครูบาอาจารย์ทั้งหลาย หรือว่าพี่ๆน้องๆที่ไม่ชอบเกี่ยวกับ ที่จะให้ลองพระลองของเนี่ยผมต้องขอโทษผมต้องขออภัยผมไม่ได้ลบหลู่ แต่ว่าอยากจะรู้เพราะว่าอยากจะรู้ว่าวัตถุมงคลแต่ละองค์แต่ละอย่าง มีพุทธคุณอย่างไง อยากจะได้เกจิที่ดีๆก็เสาะแสวงหา ทีนี้พอเรียนจบมาได้มาสอบเป็นตำรวจก็หนักเลยทีนี้หนักเลยโอ้โห ตำรวจก็ต้องมีพระวัตถุมงคล เอาไว้คุ้มครองป้องกันตัวในเวลา จับโจรผู้ร้ายมันก็ทำให้เราเนี่ยเสาะแสวงหาสิ่งเหล่านี้ ฉะนั้นพระที่ผมใช้สมัยก่อนนะผมไม่อาย จะบอกว่าผมบ้าพระ มันก็ว่าได้แต่ทีนี้ว่ามันเป็นศาสตร์แล้วก็มันเป็นสิ่งที่เรามีพระดีที่เขาบอกว่าดีดีๆเนี่ย ผมพยายามเสาะหา มาสะสมเก็บไว้เนี่ยถ้าเป็นเงินเช่ามาก็สมัยนั้นยุคนั้น เงินเดือน 1,620 ของผมเนี่ย มันก็ ผมก็พยายามอดออมแล้วก็ หาเงินเช่า สิ่งดีๆสิ่งพระบางทีไม่ได้กินแต่รวมเงินเนี่ยเช่าวัตถุมงคลมาคล้องคอ สะสมไว้ในสมัยนั้นน่ะคิดดูที่ว่าตั้งแต่ เป็นเด็ก ตั้งแต่พลตำรวจ แล้วมาถึงปัจจุบัน จนได้ลาออกจากตำรวจแล้ว ฉะนั้นผมก็อยากจะให้ดูว่าที่มาที่จะต้อง ลองพระอยากจะมีพระ สัก2 องค์ 3 องค์เนี่ยติดคอ เพื่อที่จะรักษาตัวเองเพราะว่า สิ่งที่เป็นพุทธคุณนะถ้าถามว่าให้ผมแขวนพระเนี่ยตอนเนี้ย ก็คือมันเยอะมันเยอะจัดไปมันเยอะพระเนี่ย เพราะว่าไปบ้านไหนไปคุยกับลุงไปคุยกับ คนที่มีประสบการณ์ ต่างๆนานาก็พระไปบ้านหนึ่งก็บอกดีหลวงพ่อหนึ่งไปอีกบ้านหนึ่งก็บอกดีหลวงพ่อหนึ่งบางทีก็ให้ฟรีบ้าง บางทีก็องค์ 200-300 ซึ่ง สะสมแล้วแขวนคอเนี่ยซึ่ง ผมคิดว่า มันเยอะเกินไปไงเพราะว่าเราอยากจะได้สัก 2-3 องค์ก็เป็นที่มา ที่ทำให้ผมจะต้อง ลองพระเพื่อดู เพื่อใช้ พอรู้พุทธคุณพระองค์ไหนหลวงพ่อองค์ไหนที่ดีปืนยิงไม่ออกอะไรไม่ออกผมก็ หยุดแล้วก็พอ ผมไม่ใช่ว่าไปลองพระทุกวัดอะไรดีต้องไปลองไม่ใช่อย่างนั้นไม่ใช่อย่างนั้น เพราะว่าผมเพื่อใช้ในเมื่อผมรู้แล้วพระองค์นี้ดีวัดนี้ดีวัดนั้นดีเนี่ย ผมก็อยากเผยแผ่ ในความรู้และประสบการณ์ของผมซึ่ง ที่ผม ชอบวัตถุมงคลน่ะผมกล้าพูดได้เลยว่าวัตถุมงคลของไทยเราเนี่ย นะ ที่สร้างด้วยพระเกจิหลายๆองค์ตั้งแต่ในอดีตถึงปัจจุบันเนี่ยมีพุทธคุณจริงซึ่งหลายหลวงพ่อที่ผมเอาไปลองที่ยิงไม่ออกเนี่ย กับไม้กับมือแล้วก็เห็นคนถูกยิงไม่เข้าเห็นรถชนอัดกระปี้เนี่ย ตัวคนไม่เป็นไรเนี่ยโอ้โห สิ่งเหล่านี้ผมอยากจะ แนะนำและบอกกล่าว แต่ก่อนอื่นเนี่ยผมจะให้ดูวัตถุมงคลที่ผมสะสมนี่เพียง แค่นิดเดียวนะที่ผมสะสมไว้เพียงแค่นิดเดียวนะ ที่เขาบอกดี แต่ทีเนี้ยผมคิดว่า ถ้าแขวนไปมากๆอย่างเงี้ย ตัวผมก็ไม่ไหวเพราะว่ามันหนัก ทีนี้เราก็อายุเยอะแล้วทีนี้อยากจะ เช็คยอดหลวงพ่อแต่ละองค์ ที่ดีที่เก่งแต่ก็รู้แล้วว่าหลวงพ่ออะไรอะไรโอ้ผมรู้แล้วแต่สิ่งที่ผมสะสมมาผมก็ เอาไว้ให้เป็นวิทยาทานของคนรุ่นหลัง ที่จะได้ศึกษาผมมีทั้ง ดูสิเนี่ยตั้งแต่ผมใช้ยามเป็นตำรวจจะต้องใช้แบบเนี้ยทุกวัน เนี่ยต้องใช้แบบเนี้ยทุกวันผมก็ไม่ไหวเห็นไหม ดูเนี่ยที่ผมสะสมไว้นะ ไปบ้านไหนเขาก็บอกองค์นี้ดีองค์นั้นดีคุณดูที่เนี่ยคุณดูที่เนี่ยผมจะต้องใช้พระขนาดเนี้ย เนี่ยคิดดูที่ว่าพระของผมเนี่ยดูที่เนี่ย เยอะแล้วต้องตะกรุด อีกเป็นพวงอย่างเงี้ย ก็คิดว่า พระขนาดเนี้ยถ้าคล้องไปทุกวันเนี่ยคุณดูที่เนี่ยดูใกล้ๆเนี่ยมันไม่ไหวแล้วก็คือมันเป็นที่มาที่ผมจะต้อง ไม่ได้ลบหลู่ก็คือจะต้องลอง พระเพื่อที่จะคัด สักองค์สององค์แต่ทุกวันนี้ก็รู้แล้ว ว่าพระที่เป็นพุทธคุณ ที่ได้เห็นกับตาที่ได้ลองที่ได้เห็นที่ได้พบเนี่ยรู้แล้วว่าคืออะไร หลวงพ่ออะไรก็ได้บอกกล่าวกันไปเรื่อยๆ ตั้งแต่ หลายๆคลิปมาแล้วเนี่ยฉะนั้นผมก็อยากจะให้ดูว่า ผมไม่ได้ลบหลู่ คือมันจำเป็นต้องอยากรู้ที่ว่าอยากจะรู้พระที่มีพุทธคุณ เนี่ยเห็นไหมทั้งพระกุคุณคิดดู พระกุเห็นไหม โคนสมอห้อยพระบาท เนี่ยเป็นพระกุที่มีประวัติที่โอ้โหสุดยอด ประวัติพงกพันชาตรีหลายๆอย่าง เห็นไหมทั้งพระกุแล้วก็มหานิยมก็คือ กุมารทองหลวงพ่อกวยวัดโกสิตารามซึ่งมีแกะด้วยกระดูกคนนะ แกะด้วยกระดูกอันนี้มันเป็นกระดูกอะ แล้วได้มาจากบ้านเก่าแก่เลยเนี่ยของหลวงพ่อกวยเนี่ย เป็นกระดูกฉะนั้นผมคิดว่าการที่เรามาล่วงรู้เกี่ยวกับศาสตร์แห่งวัตถุมงคลไทยเนี่ย ผมคิดว่าสิ่งเหล่านี้มีจริงแล้วทุกวันนี้ก็ ไม่ได้แผนขนาดนี้แล้ว นะวัตถุมงคลของผมนี่ก็ได้สะสมแล้วก็เก็บไว้ เนี่ย แต่ว่าได้ล่วงรู้เกจิแล้วก็พระที่ปืนยิงไม่ออกทุกวันนี้ก็ มีของดีก็เอาไว้คุ้มครองตัวเองแต่ก็ไม่ได้ เอาไปลบหลู่เอาไปลองเอาไปถือดีถือกล้าไม่ใช่ เพราะว่าอยากจะรู้แล้วก็สะสมไว้ ฉะนั้นวัตถุมงคลไทยที่ผมศึกษา แล้วก็ได้เดินทางค้นพบแต่ละหลวงพ่อถ้าผมเอ่ยปากว่าหลวงพ่อองค์ไหน ที่มีประสบการณ์และพุทธคุณ คุณแขวนไปเลยคุณแขวนไปเถิด ไม่ต้องกลัวครับแล้วก็ ผมจะพยายามเสาะแสวงหา แล้วก็มาบอกแบบพิมพ์แล้วก็หลวงพ่อหลายๆองค์ ให้ได้ ให้ท่านได้ ท่านที่มีความศรัทธาแล้วอยากจะรู้หลวงพ่อเก่งๆดีๆผมคิดว่า พระ ทุกคนเนี่ย อยากจะใช้วัตถุมงคลที่ดีๆเก่งๆแต่บางท่านไม่รู้แต่ก็เป็นพระก็นับถือก็ไม่เป็นไรก็โอเคเป็นพระเราก็ น้อมนำลำลึก เห็นไหมน้อมนำลำลึกอาราธนา ให้เป็นมงคลชัยในการคุ้มครองปกปักรักษาแต่พระที่มีประสบการณ์เห็นเนี่ย พระที่มีประสบการณ์เห็นผมก็ได้รู้ได้เห็น หลายๆหลวงพ่อ ฉะนั้นผมคิดว่า วัตถุมงคลไทยนั้น ศักดิ์สิทธิ์จริงมีจริงปาฏิหาริย์มีจริง นะผมได้ลอง ที่ปืนยิงไม่ออก ผมได้เห็นคนที่ถูกยิงไม่เข้า นะเหล่าเนี่ยผมก็ไปดูบางครั้งก็เป็นพระใหม่ๆบางครั้งก็ไม่ได้เป็นพระราคาแพง เป็นพระที่ราคาที่ บางทีไม่มีราคาเลยบางคนก็ไม่รู้ แต่เกจิหลายองค์หลวงพ่อหลายองค์นั้น ซึ่งเก่งแต่เราก็ไม่รู้ ฉะนั้นผมเนี่ยกว่าจะ รู้ว่าเกจิองค์ไหนเก่งเกจิองค์ไหนดีเนี่ย ผมก็นำวัตถุมงคลของท่านเนี่ย นะเอามาลอง นะแต่ก็ไม่กี่หลวงพ่อที่ผมเอามาลอง แต่ที่ รู้ว่าวัตถุมงคลหรือเกจิองค์นี้เก่งดี นะ ผมจะรู้เพราะว่าผมจะรู้จากปฏิปทาของท่าน แล้วได้ศึกษา แล้วได้รู้ว่าองค์นี้ ท่านปฏิบัติยังไงท่านมีวัตถุมงคลอย่างไร แล้วก็สืบเสาะไปในวัตถุมงคลของท่าน จากผู้ที่เขามีประสบการณ์ก็เคยไปถามไปพูดไปคุย จึงได้เดินทางกราบสักการะแล้วก็ทำบุญร่วมกับท่านสร้างความดีร่วมกับท่าน สิ่งเหล่านี้ผมจึงบอกว่าพระที่ดีๆมีอีกเยอะแต่พระที่ดีๆจะยกมือบอกว่า อาตมาเก่งนะอาตมาดีนะ พูดอย่างนั้นอย่างนี้ ท่านพูดไม่ได้ฉะนั้น ผู้รู้ผู้ศึกษา นั่นล่ะจะเข้าใจฉะนั้น ชีวิตที่เหลือของผมนั้นก็จะเดินบอกสิ่งดีๆ นะบอกสิ่งดีๆให้กับท่านที่สนใจ ได้บอกกล่าวไปเรื่อยๆ ที่สำคัญคืออยากจะให้ท่าน ไปทำบุญ นะและน้อมนำเอาธรรมะของท่าน มาปฏิบัติใช้ในชีวิตเพราะว่า ศาสนาพุทธของเรานั้น เป็นคำสอนของพระพุทธเจ้ามีสิ่งที่ดี มีสิ่งที่เราตรวจสอบได้ นะ ตรงนี้ผมคิดว่าให้ทุกคนเนี่ยน้อมนำธรรมะเนี่ยเป็นแนวทางในการปฏิบัติ ดำเนินชีวิต ในหลักของพระพุทธศาสนาเนี่ยผมคิดว่า ทุกท่านก็จะพบสุข ฉะนั้นประสบการณ์และที่มาของผมวันนี้ง่ายๆก็คือ อยากจะให้ท่านมาดูวัตถุมงคลที่ผมแขวนคอสมัยที่ ผมเป็นตำรวจและทำงาน ต้องการบารมี แห่งวัตถุมงคลคุ้มครอง แต่มันเยอะขนาดนี้จึงจำเป็นที่จะต้อง ให้ได้รู้แน่ชัดว่าวัตถุมงคลอันไหนนั้นได้โดดเด่น แบบไหนด้านอะไร ผมก็สามารถที่จะตอบให้คุณได้ตามประสบการณ์ ที่ผมได้สัมผัสมา แล้วได้พบได้เห็นมา ก็คลิปนี้ผมคิดว่า น่าจะเป็นความรู้ แล้วก็ได้รู้ความเป็นไปเป็นมา เดี๋ยวอีกอย่างว่าทำไมดาบธีชอบลองของไม่ใช่ครับ สาเหตุที่จะต้องลองวัตถุมงคลก็เพราะว่ามันแขวนไม่ไหวเนี่ยแขวนไม่ไหวเยอะจัด อีกอย่างทั้งตะกรุดใช่ไหมแต่งเครื่องแบบสองกระเป๋าอีกตัวเหน็บอีก ฉะนั้นก็เป็นที่ไปที่มาให้ผมได้ล่วงรู้ศาสตร์แห่งพุทธคุณที่แท้จริงครับสวัสดีครับ